อันนี้เป็นผลงานการปลูก
ตัวเนี้ย
มาร่วมโครงการนะครับ ผมส่งเสริมความสัมพันธ์นะครับสหกรณ์ออมทรัพย์ของกรมการพัฒนาชุมชนนะครับของจังหวัดสมุทรปราการเรา
เดี๋ยวเข้าบ้านเขาไม่ได้เลยคุณ
เอาไปทำเป็นอาหารก็จะเป็น
อ๋อ นี่ไง เต็มเลยนี่ไง
โดยมีกิจกรรมนะครับด้วยกันคือ 1 การปลูกนะครับ ผมต้นไม้ในกระถางนะครับ วันนี้เรามาดูว่าการเพาะต้นไม้ซึ่งมีราคาในช่วงนี้นะไม่ว่าจะเป็นแคคตัสหรือว่าใบด่างเนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับ แล้วหลังจากตรงนี้นะครับ เราจะไปทำกิจกรรมอยู่ที่ศูนย์กำนันโต้งนะครับ ซึ่งก็จะทำจานนะครับจากเศษวัสดุธรรมชาตินะครับวันนี้ได้ปั๊มจานจริงๆแล้วว่าวิธีการปั๊มจานเนี่ยนะครับ ผมมันปั๊มยากไหมนะครับ ผมแล้วมันสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ ขอเชิญเจ้าของบ้านนะครับ เจ้าของพื้นที่นี้อธิบายความเป็นมาเป็นไปนะครับของการทำกิจกรรมนะครับ ในวันนี้นะครับว่าก่อนที่จะเป็นศูนย์นี้นะครับเขาทำอะไรบ้าง และที่นี่เองนะครับว่าเขามีกิจกรรมอะไรบ้าง
ค่ะก็ชื่อวิภาวรรณบุญเจริญสุขนะคะ ก็เป็นดูแลตรงศูนย์ตรงนี้ค่ะ ของเราก็เปิดเป็นวิสาหกิจชุมชนด้วยค่ะ เป็นประธานวิสาหกิจค่ะ ก็ ตอนแรกเริ่มเราเลี้ยงเห็ดก่อน แล้วเรา เจอวิกฤตเศรษฐกิจของโควิดนะคะ เราก็เลยมามองว่าจะทำอะไรกันเพิ่มเติม เพราะว่ารายได้มันลดลงก็เลย มาดูว่าที่ในบ้านเราเนี่ยมันต้นไม้มันเยอะ เราก็เลยเอาต้นไม้มาจัดทำให้สวยงาม แล้วก็เอาไป ออกขายออกจำหน่ายอะค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ บ้านต้นไม้นะคะ ค่ะ ก็ที่นี่หลักๆจะเป็นฟาร์มเห็ดนะคะ อยู่ด้านหลังค่ะ ก็ครบวงจรทุกอย่างค่ะ ก็ตั้งแต่ขายทั้งก้อนขายดอก ขายก้อนเก่า เป็นวิทยากรเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมมาช่วงโควิดอะค่ะ ก็มัน อยู่ๆกระแสต้นไม้ก็มา ต้นละหนึ่งต้น ถ้าเป็นแคคตัสเนี่ยให้สองต้นต่อหนึ่งกระถางค่ะ แล้วก็สามารถเลือกกระถางได้ค่ะ แล้วก็ตักหินโรยหน้าได้
อันนี้เหรอเนี่ย
ต้นนี้คืออะไรอะคะ อันนี้เล็บ
หัวหน้าชูต้นไม้หน่อย
เล็บฝอยแคะด่างค่ะ
ต้องเอาดินเก่าทิ้งไหม
ไม่ต้องครับไม่ต้องมันตายครับ
ได้แล้ว เข้ามาร่วมกิจกรรมกับน้องๆนะคะ เพราะว่า นานๆจะเจอกันทีก็คิดถึง
นี่เป็นผลงานการปลูกแคนตัสครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ คิดว่าถ้ามันปลูกไม่ขึ้นก็คือมือนี่แย่มากแล้วล่ะค่ะ
ดีค่ะค่ะสมาชิกสอวชนะคะ วันนี้นะคะได้มาฝึกอาชีพนะคะ วันนี้ก็เราคิดว่าตัวเองจะมีอาชีพใหม่นะคะปลูกแคนตัสค่ะอย่าลืมมาซื้อนะคะ เราจะทำขายนะคะ
ปกติซื้อนะคะ ซื้อไปปลูกนะคะ ซื้อไปก็ไม่รอดนะคะ อันนี้ก็เลยต้องมาปลูกเองจะมาลองดูนะคะ ว่าจะรอดหรือไม่รอด
สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์กรมการพัฒนาชุมชนนะครับ ในฐานะประธานคณะกรรมการสรรหาผู้แทนนะครับ ที่จะเป็นผู้แทนของ สหกรณ์ออมทรัพย์จังหวัดสมุทรปราการนะครับจำนวน1ท่านนะครับ วันนี้ขอ ผู้ที่สนใจที่จะเป็นเสนอตัวเองก่อนนะครับ เป็นระดับแรกถ้าไม่มีค่อยให้สมาชิกท่านอื่นเป็นผู้เสนอ รายชื่อขึ้นมานะครับ เพื่อสรรหานะครับ
คุณสมบัติไม่ต้องเอาที่สมัครใจด้วยไหม
ได้จริงๆใช่ไหม
ใช้ได้จริงครับ ซึ่งภาชนะอันนี้ก็ใช้ได้ประมาณ 6 ครั้ง นะครับ แต่ถ้าเป็นพวกใบไม้อื่นๆ เช่นใบสัก ใบหูฟางใบอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องใส่ของแห้งนะครับ ใส่ของแห้งใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ แต่วันนี้ ก็จะเป็น รายการของภาชนะจากกาบหมากนะครับ ซึ่งสามารถใช้ได้ 6 ครั้งนะครับผม ก็แนะนำตัวนิดนึงนะครับ ผมนายบัญชามั่นทองพันธ์นะครับ เป็นกำนันตำบลบางด้วนนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวแทนของฐานการเรียนรู้ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นหมู่บ้านโอท็อปนววิถีในสมัยก่อนนะครับ ในการเริ่มที่จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับการท่องเที่ยว นะครับ ปัจจุบันนี้ก็เป็นอยู่ใช่ครับ เราก็ ต่อยอดมาตั้งแต่นั้นมาเป็นต้นไปนะครับ ซึ่งที่บางด้วนเนี่ยเราจะมีการ ประชาสัมพันธ์นะครับ การประชาสัมพันธ์ของเราโดยใช้ระบบสารสนเทศนะครับ ในระบบของ Facebook เป็นตัวนำในการขับเคลื่อนหมู่บ้านนะครับ ซึ่ง บางด้วน ของดีบ้านฉันวิถีชุมชนคนทำจากนะครับ ในนั้นก็จะมีกิจกรรมมากมายโดย กาบหมากนะครับที่เป็นชิ้นใหญ่ๆขึ้นรูปของแม่พิมพ์ นะครับ เครื่องตัวนี้ก็คือจะเซตไว้ที่ 130 องศา
เลยครับมาเลยครับมาเลย อุ่นเนี่ยครับผมไม่ยอมนะ
ใช่ไหม
ครับเดี๋ยวเราตักเอา
สวยไหมคะ
แต่บางคน
เอ๊ ได้แล้วค่ะ
สมาชิกสหกรณ์ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่เรารับประทานอาหารกันเรียบร้อยแล้วนะคะ จากขนมจีนข้าวนะคะ แล้วก็ไข่ดาวอร่อยๆน้ำพริกนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์นะคะ ในการล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เก็บขยะตามแหล่งน้ำที่มีผู้คนทิ้งมาหรือว่าลอยมาจากที่อื่นนะคะ เราก็จะมาช่วยกันเก็บขยะเล็กๆน้อยๆนะคะก็เรียนเชิญกำนันโต้งนะคะ
อันนี้โหรับหรือโหไล่ครับ โต้งนะครับก็ในทริปนี้ก็ยินดีให้บริการเรื่องความสัมพันธ์กันนะครับในกิจกรรมเรื่องสิ่งแวดล้อม นะครับในขณะเราล่องเรือเราก็เก็บขยะไปด้วยในตัว นะครับณสถานที่แห่งนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับซึ่งมีความกว้าง 500 เมตร นะครับ500 เมตรนะครับเกี่ยวกับแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้ ฝั่งขวามือผมอันนี้เป็นอำเภอเมืองสมุทรปราการ ฝั่งซ้ายมือผมเป็นอำเภอพระสมุทรเจดีย์ นะครับพระสมุทรเจดีย์แม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้นะครับ เป็นวิถีชุมชนของคนบางด้วนนะครับในการทำประมงขนาดเล็ก นะครับซึ่งก็แถวนี้ก็จะมีกุ้งหอยปูปลานะครับเช่น ปลากดนะครับปลากระบอกนะครับซึ่งในหน้านี้จะเป็นปลากดเนี่ยค่อนข้างตัวใหญ่ สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมาสัม
ก็เดี๋ยวเราก็ต้อง ขับเรือลงไปที่
เต็มยัง เต็มแล้ว โอ้ยโทษโทษนะ
ในสมัยรศ.112นะครับตรงที่เรือรบฝรั่งเศสจมโดยโดน ปืนเสือซ่อนเล็บจากป้อมผีเสื้อสมุทรยิง ครับจมลงแล้วไปอยู่ตรงนั้นนะครับ มันก็สื่อไปถึงประวัติศาสตร์ของเงินถุงแดงด้วยส่วนหนึ่ง เราจะไปอยู่สถานที่สำคัญสำคัญนะครับที่อยู่ที่ป้อมผีเสื้อสมุทรนะครับก็ยิงต่อสู้แล้วเรือรบฝรั่งเศสได้จมอยู่ตรงนี้3 ลำนะครับ เรานั่งเรือ ชมรถไฟฟ้าสวนรถไฟฟ้าแล้วก็แข่งรถไฟฟ้ามีที่เดียว